เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว สเปรย์ทำความสะอาดหน้ายาง A-Line Stamp Cleaning Spray กันดูนะคะ เขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตร Premium Quality ด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะทำความสะอาดหน้ายางได้ทันใจหรือเปล่า แล้วเราก็เลือกใช้เป็นสเปรย์สูตรนี้มาทดสอบกันนะคะ หน้ายางเปื้อนๆแบบนี้ จะสะอาดทันใจหรือเปล่า และที่สำคัญค่ะ product สินค้าตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นสินค้าจากเยอรมนีด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นทิชชู่หรือว่าผ้าก็ได้ แต่เราใช้ผ้าค่ะ นี่สะอาดเหมือนใหม่เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลย และในส่วนของหัวสเปรย์ค่ะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสเปรย์ทำความสะอาดหน้ายางค่ะ กระทัดรัดพกพาง่าย ทำความสะอาดหน้ายางทันใจใช้ A-Line Stamp Cleaning Spray นะคะ อย่าลืมเขย่าขวดทุกครั้งก่อนใช้งานด้วยนะคะ